ว่ามันต้องเกิดขึ้น และฉันมั่นใจว่าสิ่งที่ฉันยังไม่เห็นด้วยตาเปล่าฉันในเวลานี้มีอยู่จริงแล้ว และฉันได้รับจากพระหัตถ์ของพระเจ้าแล้วเมื่อสามนาทีที่แล้วที่ฉันอธิษฐาน เอเมน แล้วจากนั้นคุณยืนหยัดโดยการขอบพระคุณพระเจ้า และด้วยความเพียรพยายามอดทนในการรอคอย ไม่เพียงแค่อดทนในการรอคอยเฉยๆ แต่อดทนด้วยความคาดหวังด้วย ในฮีบรูบทที่สิบ บทที่หก ข้อที่สิบสอง ได้กล่าวไว้นะครับว่าเราไม่อยากให้ท่านเป็นคนเฉื่อยช้า วันนี้พูดไปแล้วนะครับเรื่องความเฉื่อยช้า พระเจ้าไม่ต้องการเรื่องความเฉื่อย พระองค์ต้องการให้เรารุกไปข้างหน้า ถ้าเราอยู่กับที่เราอยู่เฉยๆเราถอยหลัง เอเมน ถ้าเกิดมันมีกระแสน้ำพัดมา แล้วคุณหันหน้าทวนกระแสน้ำ แต่ถ้าคุณไม่พายไปข้างหน้า คุณถอยหลัง ต่อให้คุณไม่พยายามต่อถอยหลัง คุณเพียงแค่อยู่เฉยๆ คุณถอยหลังแล้ว นั่นคือเรื่องของพระเจ้า เราเป็นคนเฉยช้าไม่ได้ แต่ให้ตามเยี่ยงอย่างแห่งคนเหล่านั้นที่อาศัยความเชื่อและความเพียรจึงได้รับตามพระสัญญาเป็นมรดก พระเจ้าประทานพระสัญญามากมายครอบคลุมทุกความปรารถนาทุกด้านในชีวิตของเรา ทั้งในชีวิตนี้และชีวิตหน้า แต่การจะได้สิ่งเหล่านั้นจะต้องอาศัยความเชื่อและความเพียร ในชีวิตหน้าอย่างเช่นบ้านเลขที่ในสวรรค์ ผมเชื่อว่าทุกคนในห้องนี้มีความเพียรรอได้ คุณไม่ได้เรียกร้องขอดูบ้านเลขที่ในวันนี้ใช่ไหม คุณไม่ได้เรียกร้องขอดูก่อนแล้วจะเชื่อว่ามีสวรรค์ใช่ไหม คุณมีทั้งความเชื่อและความเพียร สิ่งต่างๆที่คุณต้องการในโลกก็เช่นเดียวกัน คุณไม่จำเป็นต้องเห็นในเวลานี้เมื่อคุณอธิษฐาน แต่ให้คุณมีความเชื่อและความเพียรต่อไป สามารถอดทนได้จนกว่าสิ่งนั้นจะเข้ามาปรากฏแก่ตา แล้วนั่นแหละสิ่งที่คุณขอคุณจะได้ เอเมน วันนี้เราพูดเรื่องอะไรอยู่ครับ เรากำลังพูดถึงเรื่องการทูลขอจากพระเจ้า เป็นสิทธิ์ของคุณเอง เพราะคุณเป็นบุตรของพระเจ้าแล้ว และเป็นคำบัญชาของพระองค์กับบุตรทุกคนของพระองค์ และเป็นหน้าที่ของคุณที่จะขอ และเป็นหน้าที่ของคุณที่จะขอด้วยความเชื่อ และยังคงเป็นหน้าที่ของคุณที่จะต้องเพียรรอคอยจนสิ่งนั้นปรากฏขึ้นมา และเมื่อนั้นแหละที่คุณจะมีประสบการณ์กับสิ่งดีๆของพระเจ้าที่จะเข้ามา เพราะไม่ใช่ทุกสิ่งมันจะเลื่อนออกไป ยี่สิบห้า ปีข้างหน้า บางสิ่งก็สามารถเกิดขึ้นได้ในเสี้ยววินาทีนี้ ให้เราตั้งความคาดหวังของเราต่อไป ให้เราคาดหวังว่าแต่ละวันของเราจะดีกว่าวันนี้ เอเมน ทุกอย่างจะต้องดีมากขึ้นเรื่อยๆ เราจะต้องร้อนรนเรื่องพระเจ้ามากขึ้น เราจะต้องรุกในเรื่องของพระเจ้ามากขึ้น และเติบโตมากขึ้น ให้เราอธิษฐานร่วมกันดังนี้นะครับ พระบิดาเจ้า พระองค์เป็นพระบิดาของลูก ลูกเป็นบุตรของพระองค์
ลูกเป็นบุตรของพระองค์
พระองค์รับสั่งว่า
พระองค์รับสั่งว่า
จงขอ เราจะมอบให้
เราจะมอบให้
เป็นมรดก และกรรมสิทธิ์ของเจ้า
และกรรมสิทธิ์ของเจ้า
ลูกจะขอ
ลูกจะขอ
สิ่งสารพัด
สิ่งสารพัด
ที่ทรงสัญญาไว้
ที่ทรงสัญญาไว้
ให้เป็นมรดก
ให้เป็นมรดก
และเป็นกรรมสิทธิ์ของลูก
และเป็นกรรมสิทธิ์ของลูก
ลูกจะเชื่อ
ลูกจะเชื่อ
ว่าลูกได้รับ
ว่าลูกได้รับ
ลูกจะไม่สงสัย
ลูกจะไม่สงสัย
ลูกแน่ใจ
ลูกแน่ใจ
และมั่นใจ
และมั่นใจ
และคาดหวัง และเชื่อว่าสิ่งที่ยังไม่เห็น
และเชื่อว่าสิ่งที่ยังไม่เห็น
มีจริง
มีจริง
และสิ่งดีๆมากมาย
และสิ่งดีๆมากมาย
คือสิ่งที่พระองค์ได้จัดเตรียมไว้
คือสิ่งที่พระองค์
ให้กับทุกคนที่รักพระองค์
ให้กับทุกคนที่รักพระองค์
และพระองค์พอพระทัย
และพระองค์พอพระทัย
ในสวัสดิภาพ
ในสวัสดิภาพ
ในความเจริญรุ่งเรือง
ในความเจริญรุ่งเรือง
ของบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์
ของบรรดาผู้รับใช้ของพระองค์
รวมถึงบุตรของพระองค์
รวมถึงบุตรของพระองค์
และพระองค์ทรงปรารถนาเหนือสิ่งอื่นใด
และพระองค์ทรงปรารถนาเหนือสิ่งอื่นใด
ให้ลูก
ให้ลูก
มีพลานามัยสมบูรณ์
มีพลานามัยสมบูรณ์
และเจริญสุขทุกประการ
และเจริญสุขทุกประการ
เจริญรุ่งเรืองทุกประการ
เจริญรุ่งเรืองทุกประการ
ดังจิตของลูกเจริญอยู่นั้น
ดังจิตของลูกเจริญอยู่นั้น
ลูกขอบพระคุณพระองค์
ลูกขอบพระคุณพระองค์
ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์
ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์
เอเมน ฮาเลลูยา มีได้อะไรไปบ้างไหมครับ
เอเมน